ข้าวปลาอาหารภัตตาหาร ที่มาทำบุญในวันนี้นอกจากเตรียมเครื่องข้าวปลายาปิ้ง ข้าวตอกดอกไม้ขนมนมเนยในถาดทำบุญอุทิศแล้วก็ยังมี การเตรียมภัตตาหาร ถวาย พระคุณเจ้าเป็นสังฆทานถวายถึงมือ ครับโอ้เก่ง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  ก็กำลังตระเตรียม ช่วยกันยก ตระเตรียมข้าวปลายาปิ้งอาหารหวานข้าว ถึงวันนี้ก็ไม่คิดว่าจะมีเนาะญาติโยมมาทำบุญเยอะ ทีแรกก็นึกว่ามีเจ้าภาพเดียวมีหนึ่งเจ้าภาพแต่ว่าเมื่อถึงวันจริงเขาก็มา ซึ่งกันและกันที่ บางมัวชื่อวันตาเนาะ อันนี้ปรับก็ปรับอันนี้ปรับก็มาปรับเนาะตาเนี่ยก็ มันเด่น บางเรื่องบางอย่างก็ก็มัว อันนี้ก็ แปด
อิมินาสการเรนะพุทธังอภิปูชยามาอิมินาสการเรนะธัมมังอภิปูชยามาอิมินาสการเรนะสังฆังอภิปู
ปัจจิสัมปยุตตปัจจโยวิปยุตตปัจจโยอาทิปัจ อาทิปัจจโยวิคตปัจจโยอวิคตปัจจโยโหตุปัจจ อาเสวนจตุราสาวิเทียนวิปัสสังอายามะปทานปกรณานามัสมาตังทิโรกุเตสุติเตสิงหาตเกสุจาทวารภาหาสุติ เตหคันตวานสรังคราภาหุ เตอานะปนามหิคาชโมยอุปาทิเตนะเตสังโฆเตสรเตสตานังกามปาติเอวังตทังนิยาตินังเยโหเตอนุคามกาสุขิงปฏิ อาเลนะกัมปิยาปานโภชนังอิทาโหยาติโหตุสุขิตาโหตุยาตโยเตตถาทาสม